ทุกผู้คน ล้วนเกิดมาพร้อมด้วยกระแสเสียงอันศักดิ์สิทธิ์ภายใน ถึงแม้ว่าเรา จะไม่เคยได้ยินมันเลยก็ตาม มันเป็นกระแสเสียงอันแผ่วเบา นิ่มเนิบ เป็นกระแสเสียงของพระเจ้า ทว่าในหัวของเรา ล้วนเต็มไปด้วยกระแสเสียงนานา เป็นสรรพสำเนียงนับพัน ดังนั้น เราจึงไม่อาจได้ยินกระแสเสียงอันแผ่วเบานิ่มเนิบนี้ ในหัวของเราทุกสถานี ต่างก็กระจายเสียงอยู่พร้อมๆกัน มันดังสนั่นอยู่ภายใน จนแม้แต่สุรเสียงกู่ก้องขององค์พระเจ้า เธอก็หาได้สำเนียกไม่ แต่พระเจ้า หาได้เคยกู่ร้องใดๆไม่ หากกระซิบแผ่ว เพียงส่งเสียงกระซิบแผ่ว ด้วยเหตุว่าการกู่ตะโกนออกจะดูรุนแรงไปสักหน่อย ความรัก รู้จักการรอคอย ดังนั้น พระเจ้าจึงรอคอย ความรัก รู้ที่จะหวัง ดังนั้น พระเจ้าจึงหวัง หากไม่ใช่วันนี้ ก็อาจเป็นพรุ่งนี้ สักวันหนึ่ง เธอคงสดับยิน ดังนั้น จงกระทำตนให้เงียบ ให้เสียงอันอึกทึกลดน้อยลงทุกที เพื่อที่เธอ จะได้สดับ ยินเสียงกระซิบของพระเจ้า ที่สถิตอยู่ในตัวเธอ นั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เป็นชีวิต ที่เป็นอมตะ